วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ โอ้ดู เขาเล่น surfboard แล้วนะ แล้วก็ paddle board เรือใบนู่นค่ะ ทุกคนเขาเล่นเรือใบอยู่ไกลๆนู่นมองไม่ค่อยจะเห็นเลยนะวันนี้แดดไม่ค่อยมีนะ แต่สายๆก็ แดดก็จะนี่นะคะทุกคน ช่วงเช้าเนาะหมอกเยอะมาก ทะเลค่ะทุกคน ทะเล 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 อันนี้ตอนเช้านะ เช้า คนยังไม่ค่อย มีนะ เขาเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการเคลียร์พื้นที่นะคะ ตอนเช้ามันก็จะ แบบนี้เนาะ จะเกลี้ยงๆเนาะ เขาจะเคลียร์พวก เป็นหลุมเป็นอะไรอย่างเงี้ยออกนะคะทุกคน แล้วก็ เอาไว้ให้ โอ้หนุ่มๆวิ่งออกกำลังกาย เอ่อเอาไว้ให้คนมาเที่ยวเนาะ แล้วเขาก็จะ มานั่งปิกนิกกันที่นี่ เล่นทะเล เล่น หาดทรายกับครอบครัวนะคะ ตรงนี้ ตอนช่วงสายๆเนาะ สายๆบ่ายๆเนาะ คนจะเยอะมาก วันนี้ลมแรงค่ะทุกคน ถ่ายให้รอบๆ อืม สวยมากเลยค่ะ คนเยอะจริงๆเลย ฝั่งนี้คนก็เยอะนะคะ คนเยอะมากๆ ร้อนนะ ดูแดด ดูแดดเหมือนจะร้อน แต่อากาศเย็น หนาวหนาว คนเยอะจริงๆค่ะ หาดนี้คนเยอะมากๆเลยวันนี้ พาชมวิวค่ะทุกคน ขึ้นมาชมพระอาทิตย์ตกทะเลนะคะ แต่มองไม่เห็นค่ะ เพราะว่าหมอกเยอะ ได้ยินเสียงฮอสวยงามมาก เขาเจ้านั่งเรือค่ะทุกคนขึ้นมาชมวิวบนเขาเนาะ สวยสวย นั่นก็จะเป็นชายหาดนะคะ หาดหินเนาะ เชสปีก ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ยี่สิบแปดกิโลเมตรเนาะ ยาวมาก ยาวยาว หาดก้อนหินนะคะทุกคน โอ้ย สวยงามจริงๆ นางก็หมุนกล้องไปมาเนาะ เวียนหัวเลย หนูน่ะเวียนหัว ทุกคนชมวิวแล้วเราก็ไปเดินเลาะนิดหน่อยนะคะ เดินเลาะนิดหน่อย ทุกคน สวยงามมากเลย
That looks new as well. I remember that one.
Which one?
Statue.
Oh yeah. สวยงามมาก สวยงามมากเลยค่ะทุกคน งามอีหลี ไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว งามคักเนาะจ้าเนาะ งามงาม นี่ก็จะเป็นวิวรอบๆนะคะ นี่ก็จอดรถข้างบน ตะดาน โอ้โหไปเลยสามร้อยหกสิบองศาค่ะทุกคน โอ้ยงามอีหลีจ้างามคัก บ้านเขาเจ้าก็ติดๆกันเลยเด้อจ้าเขาเจ้าเป็น บ้านเป็นอ่าเขาสร้างแบบใดฮะเอิ้น คล้ายๆทาวน์เฮาส์บ้านเฮาบ่เขาเอิ้นเนาะนางก็บ่ คิดชื่อบ่ออกเนาะจ้าเนาะมันก็จะติดติดกันบ้านทุกหลังจะติดกันแล้วก็ความ อ่าต่างระดับก็เขาก็จะสร้าง เพราะว่ามันอยู่บนเนินเขานะจ๊ะเขาก็ยกระดับขึ้น ให้มัน นี่มันก็จะเป็นเรียงเรียงเรียงกันเป็นขั้นบันไดขึ้น งามอีหลีจ้ะทุกคนงามงาม โอ้ยมืดแท้ มันก็เว้าอยู่เนาะนางบ่เห็นบ้าน นี่มันมืดแล้วจ้าทุกคนมันมืดแล้ว สมัยตะกี้เนาะมันบ่มี รถมีแต่ ม้าแล้วก็เดินเอานะจ้าเนาะ อืมจ้าบ้านติดกันนางเคยถ่ายลงคลิปหลายครั้งแล้วล่ะจ้าอยู่นี่ ว่าวิวงามอีหลีแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มพระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้ะพระอาทิตย์ตกดินแล้วมันมืดแล้ว นี่นะคะ เริ่มเห็นแสงไฟ